สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำโจ๊กไข่พิเศษนะครับ หรือโจ๊กพิเศษใส่ไข่นะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูการทำเลยนะครับ เราก็จะใช้หม้อใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าโจ๊กพิเศษใส่ไข่นะครับ หรือโจ๊กไข่พิเศษนะครับ ต้องใช้หม้อใหญ่นะครับ ก็เยอะด้วยนะครับ นี่ครับเอ่อเวลาต้มโจ๊กหรือต้มข้าวต้มเนี่ยก็ต้องใช้น้ำกรองนะครับ ถ้าใช้น้ำก๊อกเนี่ยมันก็ใจเนี่ยครับไปทำให้กินไม่อร่อยเลยครับ ถ้าอยากกินอร่อยๆต้องใช้น้ำกรองครับเอ่อใช้ไฟก็ห้ามใช้ไฟแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ แล้วก็จะติดกระทะด้วยครับ ผมก็จะใช้โจ๊กคนอนะครับ โจ๊กหมูนะครับ เพิ่มหมูหมูชิ้นใหญ่เต็มคำนะครับ สิ่งดีๆจากคนอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี หก นะครับ ดีครับ โจ๊กหมู original นะครับ ดีครับ ผมจะใช้เป็นสองซองนะครับ ในแพ็คก็มีสี่ซองนะครับ ใช้สองซองนี่ครับ โจ๊กไข่พิเศษ อันนี้เราก็จะเติมน้ำนะครับ เพื่อจะลวกไข่ทำเป็นไข่ออนเซ็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือโจ๊กนะครับ โจ๊กพิเศษนะครับ โจ๊กพิเศษใส่ไข่นะครับ ก็เอ่อเราจะใช้เป็นไข่ออนเซ็นนะครับ นี่ครับ เราจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็เอ่อต่อไปผมขอใส่เห็ดนี่ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ น่าจะเห็ดหูหนูครับ อ๋อ เห็ดฟางครับ เอ่อเมื่อกี้ผมก็เอ่อทำโจ๊กไข่พิเศษเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือไข่ออนเซ็นนะครับ ลวกนะครับ แล้วก็ใส่เอ่อใส่ในโจ๊กเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โจ๊กพิเศษใส่ไข่นะครับ อันนี้ผมก็ต้มเห็ดนะครับ เอ่อต้มเห็ดให้มันหายเหม็นนะครับ แล้วก็เห็ดให้มันสุกนะครับ อันนี้ผมก็พอใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่ เดี๋ยวมันไม่สุกนะ ผมอยากให้ผมไม่อยากให้มันดิบอะอยากให้มันสุกอะเนี่ยต้องใช้ไฟแรงแล้วก็เอาไปใส่ในโจ๊กนะครับ อย่างนี้ก็เรียกว่าดีเลยครับ โจ๊กพิเศษใส่ไข่นะครับเสร็จแล้วนะครับ โจ๊กพิเศษใส่ไข่ครับ